รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ วันนี้รายการคิดดีทำดีจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับคุณวิรัตขันอินทิปซึ่งก็เป็นเกษตรกรจังหวัดเชียงใหม่ โดยที่เขาเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการเพาะเลี้ยงกบและก็ขยายพันธุ์กบ และยังได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่มีให้กับผู้ที่สนใจจนกระทั่งเกิดเป็นเครือข่ายของผู้เลี้ยงกบขึ้นมา เรื่องราวของคุณวิรัตนั้นจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง อีกสักครู่เดียวเราจะกลับมาติดตามชมกันครับ
ศูนย์ส่งเสริมเรื่องความองค์ความรู้การเลี้ยงกบ ให้อยู่รอดในช่วงของการ ผ่านหนาว นี่เป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงกบ
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคิดดีทำดีพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ศูนย์การเรียนรู้ของคุณวิรัตขันอินทิพย์นั่นเองค่ะ ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสำนักงานกปร.ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านการเพาะเลี้ยงกบและการขยายพันธุ์กบแบบครบวงจรนั่นเองค่ะเพราะนอกจากนะคะจะมีกิจกรรมทางด้านการเพาะเลี้ยงกบแล้ว ที่ศูนย์แห่งนี้ค่ะ ยังมีกิจกรรมทางด้านการเกษตรอีกหลากหลายเลยนะคะ ที่จะให้ผู้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ภายในที่นี่ที่เดียวเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนั้น เราจะไปพูดคุยกับคุณวิรัตในเรื่องนี้กันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณวิรัตขันอินทิพย์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณวิรัต
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่าภายในสวนของคุณวิรัตนะคะมีกิจกรรมใดบ้างคะ
ไม่ใช่คือกิจกรรมการเพาะเลี้ยงกบและขยายพันธุ์กบ
ค่ะ
การเพาะเห็ด การเลี้ยงผึ้งโพรงในสวน
หลายอย่างเลย
ครับผม
ประโยชน์ของการที่คุณวิรัตนะคะทำการเกษตรแบบครบวงจรมีเรื่องใดบ้างคะ
ก็ให้ประโยชน์มีอาหารที่มีโปรตีนบริโภค
ค่ะ
ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็มีรายได้จากการเพาะเลี้ยงกบและก็เห็ด
แล้วก่อนที่คุณวิรัตนะคะจะมาเลี้ยงกบมีการศึกษาเรื่องดังกล่าวจากที่ใดบ้างคะ
มาศึกษาโดยที่ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้
ค่ะ แล้วก็ได้เลือกการเพาะเลี้ยงกบ
สนใจน่าจะดีสำหรับบ้านเราในการเลี้ยงกบ
คุณวิรัตคะกิจกรรมใดบ้างที่ได้รับความรู้จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นำมาปรับใช้ในพื้นที่ของคุณวิรัตมีเรื่องไหนบ้างคะ
มีเรื่องการเพาะเลี้ยงกบและขยายพันธุ์ลูกกบ
ค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมเรื่ององค์ความรู้การเลี้ยงกบ
ค่ะ
ให้อยู่รอดในช่วงของการ ผ่านหนาว นี่เป็นหัวใจสำคัญของการเลี้ยงกบ
กบนี่ชอบสภาพอากาศหนาวไหมคะ
ไม่ชอบเลยครับ
ไม่ชอบเลย
ต้องชอบอากาศร้อน
ค่ะ
เพราะเขาเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แล้วพอมาอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวขนาดเนี้ยค่ะมีความยากลำบากในการเลี้ยงกบบ้างไหมคะ
ยากน่าดูครับ
ค่ะ
การเลี้ยงจะต้องรู้สภาพของกบว่าจะอยู่ยังไง
ทางศูนย์มีการสอนในเรื่องนี้เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
มีการสอนเป็นพิเศษ
ค่ะ
จะต้องรู้บอกว่าช่วงหนาวนี้จะต้องทำอะไรกับในบ่อกบของเกษตรกร
ค่ะ
สิ่งแรกที่ก็คือปรับสภาพจากให้อยู่น้ำ
ค่ะ
ต้องปรับเอา ดินเข้าไปอยู่ในบ่อแทนน้ำครึ่งหนึ่งแล้วก็น้ำครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากนั้นเราต้องใช้ผ้ายางคลุมด้านบนอีกเพื่อ
ค่ะ
ดึงดูดความร้อนให้กับกบ
ค่ะ
อันนี้จะช่วยให้เกษตรกรอยู่ได้ถ้าเกษตรกรที่ไม่รู้ปล่อยอย่างนั้น ก็กบก็รอดชีวิตยาก
คุณทราบไหมครับ กบเป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน ทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศ เพื่อการบริโภคพันธุ์กบที่มีอยู่ก็มากมายหลากหลายชนิดเลยล่ะครับ แต่ที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศไทย ก็เห็นจะเป็นกบนาอย่างที่คุณวิรัตเลี้ยงนี่แหละครับ เพราะสามารถเลี้ยงดูได้ง่าย ใช้พื้นที่ไม่มาก และเลี้ยงได้หลายรูปแบบ
งั้นคุณผู้ชมคะฟังอย่างนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านคงอยากที่จะทราบวิธีการเลี้ยงกบของคุณวิรัตกันแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าเราพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเรียนรู้นะคะการเลี้ยงกบแบบคุณวิรัตกันค่ะ
เพาะพันธุ์ช่วงเมษานี่กบจะออกดีและก็จะโตเร็วด้วย
เรื่อง ค่ะ
ถ้าช่วงหลังปลายฝนไปแล้วจะโตช้าแล้วก็เอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ โอ้โฮ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่ง เคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะพอ เท่าไหร่ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุข ที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผลไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
นี่บ่อเลี้ยงเก็บพ่อแม่พันธุ์
บ่อนี้พ่อแม่พันธุ์บ่อนี้กี่เดือนคะ
พันธุ์ นี่ประมาณ4 เดือน
คุณผู้ชมคะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือบ่อเลี้ยงกบของคุณวิรัตนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ บ่อเลี้ยงกบจะมีอยู่หลายแบบเลย แต่คุณวิรัตเลือกแบบไหนในการที่จะเลี้ยงกบ
การเลี้ยงกบมีทั้งสองแบบ
อ่า
มีทั้งบ่อแบบมนและก็แบบสี่เหลี่ยม นี่เขาเรียกแบบเหลี่ยม
ค่ะ
แบบเหลี่ยมเอาไว้เลี้ยงลูกอ๊อดนะครับแบบมน
ค่ะ
แบบกลมเขาเลี้ยงเก็บไว้เก็บพ่อแม่พันธุ์ช่วงที่ขยายพันธุ์ มันจะต้องมีสองแบบนะครับ
แล้วทำไมคุณวิรัตถึงได้เลือกแบบนี้คะ
แบบนี้สะดวกสบายในการดูแลครับ
แล้วบ่อเนี่ยมีการลงทุนไปเท่าไหร่แล้วคะ
กรณีของบ่อประมาณ 2,000 กว่าบาท
อันนี้รวมถึง2บ่อนี้เลยหรือเปล่าคะ
2 บ่อนี่ครับประมาณนี้
ค่ะ 2,000 บาทนะคะ
2,000 กว่าบาท
ขนาด 2 เมตรคูณ4
2 เมตรคูณ 4 เมตรครับ
เมตรนะคะ ค่ะคุณวิรัตคะถ้าเกิดว่าเราเตรียมบ่อเสร็จแล้วได้บ่อแล้วเราเลี้ยงเอากบลงไปเลี้ยงได้เลยหรือเปล่าคะ
ต้องแช่น้ำให้ น้ำปูนหมดถึงจะลงไปเลี้ยงได้เลย
ก็คือเอาน้ำอุณหภูมิปกติใส่ไปในบ่อให้เต็ม
ถูกต้อง
ค่ะประมาณกี่วันคะ
ประมาณ7 วัน
7 วัน
ถึงจะ เป็นบ่อที่สามารถจะเลี้ยงได้
ค่ะแล้วก็เอาน้ำออกแล้วก็ยังไงต่อคะ
ล้างทำความสะอาดให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เตรียมพ่อแม่พันธุ์ที่สามารถจะเลี้ยงได้เลย
ค่ะ แล้วต้องมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้างคะ
การดูแล
เพราะว่าเห็นบอกว่าอุณหภูมิถ้าเกิดเย็นก็ไม่เหมาะ กับกบด้วย
ถูกต้อง กบดูการดูแลก็ต้องถ่ายเทน้ำทุกวัน
ค่ะ
ดูสภาพบอกว่าถ้าน้ำเย็นเกินไปก็ปรับสภาพจาก บ่อเหลี่ยมตรงนี้เอาดินข้าวครึ่งหนึ่งของบ่อ
ดินก็คือดินปกติแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เอาเข้าครึ่งหนึ่งอัตราส่วนก็คือครึ่งต่อครึ่งเลย
ครึ่งต่อครึ่ง
ค่ะ
ด้านนี้เป็นน้ำด้านนี้เป็นดิน
ค่ะ
ให้กบมาพักอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ทางที่ดีถ้าเกษตรกรที่สนใจก็ต้องเป็นที่โล่ง ต้องได้รับแสงแดดทั้งวัน
ค่ะ
น่าจะดีกับเกษตรกรมือใหม่
แล้วพ่อแม่พันธุ์ล่ะคะคุณวิรัตมีวิธีการเลือกพ่อแม่พันธุ์อย่างไรแล้วก็ต้องสังเกตอย่างไรคะ ตัวเมียแล้วสังเกตยังไงรู้ว่าเป็นตัวเมีย
สังเกตตัวจะโตและ
ค่ะ
ท้องจะอูม
ท้องจะอูม
ตรงด้านล่างของคางตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียง
อืมไม่มีกล่องเสียง แล้วจะสีจะแตกต่างจากตัวผู้ไหมคะ
สีจะแตกต่างตัวผู้จะมีสีเหลืองตรงนี้และมี ตัวเมียจะมีสีแค่ชาๆช่วงที่ใกล้ผสมพันธุ์ช่วงนี้จะไม่มีเหมือนกันหมดเลย
ค่ะ
จะลื่นๆ
งั้นแสดงว่าสีของตัวผู้เนี่ยสีจะออกเหลือง
ถูกต้อง
ตัวเมียสีจะออกสีชา
ถูกต้อง
ค่ะแล้วก็ไม่มีกล่องเสียงตรงนี้นะคะ
ตรงคางครับ
ตรงนี้จะไม่มีกล่องเสียงแล้วท้องจะอูมของลักษณะของตัวเมีย
อันนี้ของตัวท้องจะอูม ตัวเมีย
ค่ะอันนี้เป็นการสังเกต
ของเกษตรกรที่ น่าจะมีประสบการณ์ถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ดูกล่องเสียงและตัวที่เล็กที่สุด
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ประมาณ2 ปี
2ปีแล้วนะคะ
ตอนนี้ แต่ว่าโตยังไม่ถึงที่ ถ้าถึงที่ที่สุดใหญ่กว่านี้อีกประมาณตัวหนึ่ง4 ขีด
งั้นแสดงวิธีนี้เป็นการจับที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับจะไม่ไปไหน
จะไม่ไปไหนเลยอ๋อเอานิ้ว
สองข้าง
สองข้างประกบแล้วก็อย่างนี้นะคะ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ สามนิ้วแบบนี้นะคะ จับไว้แล้วก็เอานิ้วโป้
นิ้วโป้งล็อกตูด
เอาล็อก ที่ตัวไว้แบบนี้
ครับผม
อันนี้คือการจับกบ
กบที่ถูกวิธี
ที่ถูกวิธีแล้วก็กบจะไม่กระโดดด้วย
แล้วจะไม่กระโดดด้วย
เมื่อสักครู่นี้เห็นตัวแม่พันธุ์ไปแล้วแต่อยากเห็นตัวพ่อพันธุ์บ้างค่ะคุณวิรัต สังเกตอย่างไรคะ
สังเกตกบตัวผู้จะตัวเล็ก และมีกล่องเสียงที่
อ๋อตัวผู้จะตัวเล็กกว่า
ใกล้ทาง ตัวเล็กกับตัวเมีย
ตัวเมีย
และขอบ ดูสี ขอบ ถ้าถึงใกล้ผสมพันธุ์จะสีเหลืองทั้งหมด
ค่ะ
นี่ที่สมบูรณ์และจะมีกล่องเสียงตรงนี้สีดำ
อ๋อมีกล่องเสียงด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ตัวเมียไม่มีกล่องเสียง
ไม่มีกล่องเสียง ถ้าถึงหน้าฤดูผสมพันธุ์จะเห็นชัดจะบางมากกล่องเสียงตรงนี้
ค่ะอันนี้อายุกี่เดือนแล้วคะ
นี่ประมาณ1 ปี
1 ปีเอ้าทำไมอายุน้อยกว่าตัวเมียไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรครับขอแนะว่าครบให้1 ปี อันนี้ตัวเล็ก
ลักษณะที่ดีตัวผู้จะต้องตัวเล็กกว่าตัวเมีย
ตัวเมีย
ค่ะ คุณวิรัตคะแล้วก็พอมาผสมพันธุ์กันแล้วอะค่ะก็ถ้าเกิดว่าการออกไข่อะค่ะจะครั้งหนึ่งจะได้ไข่ประมาณกี่ฟองคะ
ครั้งหนึ่งประมาณต่อตัวหนึ่งประมาณ 2,000
2,000 ฟอง
2,000 ฟองต่อตัวนะครับ
ค่ะ
บ่อหนึ่งนี่ประมาณ4 ตัวตัวเมีย
ค่ะ
ตัวผู้ประมาณ8 ตัว
แล้วต้องแยกไข่ด้วยไหมคะ
ต้องแยกหลังจากตอนเช้ามา การผสมพันธุ์เสร็จเรียบร้อยจะต้องเอาพ่อแม่พันธุ์ออก เพื่อจะไปเก็บที่บ่อกลม
งั้นพอเราเอาพ่อกับแม่พันธุ์ลงมาแล้วนะคะจะต้องมีระยะเวลาที่จะต้องแยกไข่ใช้ระยะเวลานานไหมคะ
คืนหนึ่ง
1 คืน
หนึ่งคืนแล้วหลังจากรุ่งเช้ามาต้องเอาพ่อแม่พันธุ์ออกถ้าไม่งั้นกินไข่ของตัวเอง
กินไข่ คุณวิรัตคะมีการจำหน่ายกบแบบไหนบ้างคะ
จำหน่ายกบนี่ ส่วนมากเกษตรกรจะมาซื้อจากที่ศูนย์นี่เอง
ค่ะ
ถ้ากรณีจากที่ศูนย์ มาซื้อที่ศูนย์ ไม่มีคนมาซื้อแล้ว ส่วนมากก็จะรวบรวมในของกลุ่มเกษตรกรที่ทำสวนป่าเมี่ยง
ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นลูกกบแบบนี้
โดย ถูกต้องครับ
และราคาจะแตกต่างกับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมคะ
แตกต่างกันครับพ่อแม่พันธุ์จะขายเป็นตัว
ค่ะ ค่ะ
ตัวเมียจะประมาณ150ตัวผู้จะประมาณ100 บาท ต่อคู่หนึ่ง
อืม แล้วถ้าเป็นลูกกบล่ะคะ
ลูกกบจะตัวละ1 บาท
ตามอายุ
2 บาท3 บาทแล้วแต่อายุ
ตามอายุของกบนั่นเอง
และก็ขนาดของกบด้วย ขนาด
ยิ่งขนาดใหญ่ยิ่งแพง
แพงขึ้น
เคยราคาแพงสุดนี่ประมาณกี่บาทคะ
15 บาท
ค่ะ
ต่อตัวนะ15 บาท ไปส่งเขามารับที่นี่แล้วเอาไปที่เชียงราย
แล้วแม่พันธุ์เนี่ยค่ะต่อ1ปีนะคะก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ประมาณกี่ครั้งคะ
ถ้าสมบูรณ์ที่สุดประมาณ4 ครั้ง ครั้งละประมาณ 2,000 หรือ 2,500 ตัว
ค่ะที่ออกไข่ใช่ไหมคะ
ต่อครั้ง ต่อ ตัวเมีย1ตัวนะฮะ
ค่ะ
ประมาณนะ
แล้วตัวแม่พันธุ์เนี่ยค่ะก็คือจะมีอายุอยู่ได้ประมาณกี่ปี
7 ถึง 8 ปี
โอ้อยู่ได้นานเหมือนกัน
ต้องดูแลให้ดี
ค่ะแล้วรวมไปถึงพ่อพันธุ์ด้วยหรือเปล่าคะ
รวมด้วยพ่อพันธุ์นี่จะต้องสับเปลี่ยนทุกปี
ค่ะ ค่ะเพราะอะไรคะ
จะต้องเอาที่แข็งแรงและสมบูรณ์ที่ อายุไม่เยอะ
ค่ะ
ที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์ถ้าแม่พันธุ์ไม่เป็นไรเยอะอายุเยอะยิ่งดี
อ๋อแม่พันธุ์อายุเยอะยิ่งดีแต่ว่าพ่อพันธุ์นี่ขอละอ่อนหน่อย
พ่อพันธุ์นี่จะต้อง <laughs>
ค่ะ แล้วก็รายได้นะคะจากการที่คุณวิรัตค่ะจำหน่ายกบเนี่ยค่ะสร้างรายได้ให้กับคุณวิรัตปีละประมาณเท่าไหร่คะ
70,000 ถึง 80,000 กว่าบาท
อืม
ถ้าปีไหนถ้าฝนไม่ตกเยอะก็ได้เยอะ
ช่วงหน้าไหนฤดูไหนที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณวิรัตมากที่สุด
ช่วงหน้าฝน
ค่ะเพราะว่ากบจะชอบน้ำฝนมากกว่า
ถูกต้องครับประมาณเมษาปลายเมษาเป็นต้นไปจะเริ่มเพาะพันธุ์
ค่ะ
เพาะพันธุ์ช่วงเมษานี่กบจะออกดีและก็จะ
แล้ว ค่ะ
โตเร็วด้วย ถ้าช่วงหลังปลายฝนไปแล้วจะโตช้าแล้วก็เอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ค่ะ โอ้โฮการเลี้ยงกบของคุณวิรัตนี่ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะได้เคล็ดลับนะคะในการเลี้ยงกบของคุณวิรัตเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามกับคุณวิรัตได้โดยทางไหนบ้างคะ
ทางโทรศัพท์ และก็ที่ศูนย์ห้วยห้องไค
ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรคะ
084 368 0048ครับ ศูนย์เรียนรู้ การเพาะเลี้ยงกบและขยายพันธุ์กบ
หรือว่ามาติดต่อที่นี่ได้เลยกับคุณวิรัตนะคะ
ที่บ้านได้เลยครับ
ค่ะ คุณวิรัตคะที่บอกว่ามีเครือข่ายกลุ่มการเลี้ยงกบด้วยอะค่ะมีการรวมกลุ่มกันได้อย่างไรคะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวไปนั่งคุยกัน
โอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันตรงไหนคะ โอเค ค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเลยนะคะเรื่องกลุ่มเครือข่ายผู้เลี้ยงกบว่ามีการรวมกลุ่มกันได้อย่างไรคะ
การรวมกลุ่มกัน ของเกษตรกรคือรวมกลุ่มกันในกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าเมี่ยง
ค่ะ
มีสมาชิกทั้งหมดประมาณ300กว่าคน และแยกของเครือข่ายของกลุ่มเกษตรกรทำสวนเนี่ยประมาณ20กว่าราย
ค่ะ
แยกตามหมู่บ้านต่างๆ
แล้วในส่วนของกิจกรรมนะคะที่ทำร่วมกันกับสมาชิกในกลุ่มอะค่ะทำอะไรกันบ้างคะ
กรณีอย่าง มีคนสั่งซื้อจากกบจากเครือข่ายเราก็ต้องมารวมกันในหาลูกออดของกบที่จะจำหน่าย
ค่ะ
จากบุคคลหนึ่งรายหนึ่งรายใดไม่พอก็ต้องเอาทั้งกลุ่ม ใครมีกี่ตัวเพื่อจะรวบรวมส่งผลผลิตให้กับ ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ต่อ
ค่ะ แล้วการรวมกลุ่มกันแบบนี้นะคะ จะเกิดประโยชน์กับสมาชิกกลุ่มเองนะคะ รวมไปถึงคนในชุมชนอย่างไรบ้างคะ
เพราะเราก็จะได้ขายลูกออดที่อยู่ในบ่อของเรา
ค่ะ
ให้กับเกษตรกรที่สนใจที่จะเลี้ยงกบเพื่อจำหน่ายไปยังต่างจังหวัด ส่วนมากที่ เครือข่ายของกลุ่มพ่อเลี้ยงกบรวมตัวกันแต่ละครั้งนี่จะต้องสั่งจากต่างจังหวัดที่ทีละเยอะๆทีละหมื่นหรือ20,000ตัว
อืม
ต่อครั้งหนึ่ง พอ บางรายมีไม่ถึงจะต้องรวบรวม ในเครือข่ายส่งจำหน่ายให้กับบุคคลที่สั่งซื้อเกษตรกรที่สั่งซื้อ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะก็คือความภาคภูมิใจของคุณวิรัตนะคะ ที่ได้เป็นต้นแบบให้กับเกษตรกรอีกหลายท่านเลยนะคะ นอกจากความขยันมานะอดทนแล้วนะคะ ก็ยังต้องมีความเชื่อมั่นค่ะ และลงมือทำจึงจะประสบผลสำเร็จนะคะ วันนี้ต่ายแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณวิรัตมากเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของต่ายและคุณวิรัตแล้วนะคะ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณวิรัตขันอินทิปเป็นเกษตรกรที่ได้รับการสนับสนุนจากโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จนมีอาชีพที่มั่นคง และก็มีองค์ความรู้ที่พร้อมจะถ่ายทอดให้กับผู้อื่น ซึ่งก็สมดังความปณิธานของสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ต้องการให้ประเทศไทยมีรากฐานที่มั่นคงบนพื้นฐานของความพอเพียง วันนี้รายการคิดดีทำดีก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
การรวมกลุ่มกัน ของเกษตรกรคือรวมกลุ่มกันในกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าเมี่ยง มีคนสั่งซื้อจากกบจากเครือข่ายเราก็ต้องมารวมกันในหาลูกออดของกบที่จะจำหน่าย
ค่ะ
จากบุคคลหนึ่งรายหนึ่งรายใดไม่พอก็ต้องเอาทั้งกลุ่ม ใครมีกี่ตัวเพื่อจะรวบรวมส่งผลผลิตให้กับ ศูนย์ห้วยฮ่องไคร้ต่อ